เวลาผ่านไปเกือบ1 เดือนที่ทีมช่างทั้ง5คนทำงานอยู่ที่บ้านสวนทรงไทยหลังใหญ่ งานซ่อมแซมและต่อเติมใกล้เสร็จสมบูรณ์ทุกคนเริ่มโล่งใจที่กำลังจะได้เดินทางกลับแต่ก่อนที่จะได้เก็บของเจ้าของบ้านกลับเรียกทุกคนมาพูดคุยผมมีเรื่องอยากจะรบกวนนิดหน่อยครับยังมีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ลึกเข้าไปในสวนอยากให้ช่วยเข้าไปดูหน่อยว่าซ่อมอะไรได้ไหม เจขมวดคิ้ว ทำไมเพิ่งบอกเอาตอนนี้ล่ะครับเจ้าของบ้านยิ้มจางๆ บ้านหลังนั้นผมไม่ได้เข้าไปนานแล้วมันมีความเป็นส่วนตัวสูงเลยยังไม่ได้พูดถึง แต่เห็นทีมงานทำงานได้ดีก็เลยอยากให้ช่วยดูหน่อยคงไม่มีใครที่อยากจะขัดใจเจ้าของงานทุกคนจึงตัดสินใจเข้าไปดูบ้านหลังนั้นอยู่ลึกเข้าไปในสวนจริงๆเส้นทางคดเคี้ยวและรกทึบราวกับธรรมชาติกลืนกินมัน ตัวบ้านเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวเก่าๆหลังเล็กกว่าแต่กลับมีพลังงานบางอย่างที่กดทับบรรยากาศโดยรอบเมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่ทุกคนรู้สึกคือกลิ่นกำยานเก่าๆผสมกลิ่นฝุ่นและความอับชื้นภายในบ้านนั้นไม่เหมือนบ้านทั่วไปทุกห้องเต็มไปด้วยสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับการทำพิธีแปลกๆความเชื่อโบราณทำนองนั้นกระดานผีถ้วยแก้ววางอยู่บนโต๊ะกลางห้องรูปปั้นหุ่นคนตัวเล็กๆหันหน้าไปในทางเดียวกันมีเครื่องรางแขวนเต็มฝาผนังและชั้นวางที่เต็มไปด้วยขวดแก้วบรรจุของแปลกๆบิ๊กยืนจ้องของทั้งหมดดวงตาเป็นประกายเขาเป็นคนที่ชอบสะสมของแปลกอยู่แล้วและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็ยากจะห้ามใจในขณะที่คนอื่นยังเดินดูกันอยู่บิ๊กแอบเดินเข้าไปในห้องหนึ่งที่มืดกว่าห้องอื่นๆข้างในมีตู้ไม้เก่าหลังหนึ่งที่ล็อกด้วยกรสนิมเขลอะเขาใช้เหล็กงัดเบาๆและตู้ก็เปิดออกง่ายกว่าที่คิดภายในตู้มีเพียงกล่องไม้เล็กๆที่ห่อด้วยผ้าสีแดงมีเชือกมัดเป็นเงื่อนซับซ้อนเมื่อเปิดผ้าออกเขาพบว่าในกล่องนั้นมีลูกแก้วที่คล้ายดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่งแม้จะรู้สึกเย็นวาบไปทั้งมือแต่บิ๊กก็ไม่สามารถละสายตาได้เขารีบเก็บกล่องนั้นใส่กระเป๋าของตัวเองอย่างแนบเนียน ทันทีที่บิ๊กเก็บของออกมาเสียงลมที่เงียบสนิทมาตลอดทั้งวันกลับพัดวูบขึ้นอย่างแรงผ้าม่านที่ถูกปิดหน้าต่างปลิวกระจายทุกคนหันมองหน้ากันอย่างตกใจ มีใครไปแตะของอะไรแปลกๆหรือเปล่าเนี่ย เจถามด้วยความกลัวและสงสัย ไม่มีใครตอบอะไรทั้งนั้นแต่บอสหันไปมองบิ๊กเขาเห็นแววตาบิ๊กทำหน้าแปลกๆเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่เมื่อเดินออกจากบ้านหลังนั้นแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าพอดีเสียงนกร้องหายไปหมดบรรยากาศเย็นลงอย่างผิดปกติบิ๊กไม่ได้พูดอะไรตลอดทางกลับสีหน้าของเขาเริ่มซีดแม้แต่เขาเองก็ไม่มั่นใจว่าของที่หยิบมานั้นมันคืออะไรกันแน่ และในค่ำคืนนั้นเองขณะที่ทุกคนกำลังจะหลับเสียงกระซิบเบาๆก็แทรกเข้ามาในห้อง เอาของกูคืนมา ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนหมายถึงอะไร และไม่รู้ว่ามีใครได้ยินเหมือนกันหรือเปล่าแต่บิ๊กรู้ว่าสิ่งที่เขาได้ยินไม่ได้พูดกับใครอื่นนอกจากตัวเขาเอง กลางดึกคืนนั้นขณะที่ทุกคนหลับสนิทบิ๊กค่อยๆลุกจากที่นอนพยายามทำเสียงให้เบาที่สุด เขาเอากล่องไม้ที่ขโมยมาเดินฝ่าความมืดออกไปจากเรือนที่พักโดยมีเพียงแสงจันทร์ลางๆคอยนำทางเขาเดินกลับไปยังบ้านร่างทรงหลังนั้นเพียงคนเดียวทุกย่างก้าวย่ำลงบนดินที่เปียกชื้นแรงสะท้อนความรู้สึกผิดและความกลัวที่ก่อตัวอยู่ในใจของเขา เมื่อมาถึงเขาวางกล่องไม้นั้นลงบนโต๊ะพิธีกรรมกลางห้องและโค้งคำนับศีรษะยกมือพนมมือสวดสถิฐานหรืออะไรสักอย่างก่อนจะเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับไปอีกเลย เขาไม่พูดเรื่องนี้กับใครแม้แต่เพื่อนสนิทที่อยู่ในทีมและจากวันนั้นบิ๊กก็ไม่เคยแตะของแปลกๆอีกเลย